โคตรละกระโดดออกจากอาสุมล่นเข้าไปใน ป่าดงจูนก็เป็นลมกิ้งเกื
พระเวสสันดรนับเป็นน้ำตาไหลละมากินเน่งใจได้เดือดมาหันนางนอนตาเลือกเลยขอวันอินวันพรมมาขอทอลานีเจ้าที่ละมีในป่าเศร้า
อก
เขาคงมาช่วยนาดน้องอนงคือได้ฟื้นเป็นคนเหมือนเก่า
กำนั้นละพระเวสสันดรเลยเรียกทูลวอนขวัญเจ้าตกในดงนา ป่าเศร้าปิกมาเหมือนเก่า เหมือนเดิมมาตายในดงวิเวกกมนาทุเลศเหลือเกินพระองค์เลยขอทูลเจิญขวัญแม่นางมาสู่
เรียกเอาสามสิบสองขวัญ มาตีโนจนาด นาด ว่า มา มา ควรเจ้าจะได้ไปอยู่ ป่าไม้ ดันดงอาณา ป่าข้าห้อมห้อย ที่บพาเห เลิงเจ้า พาเจ้า พา จัน ควรเจ้า อย่าได้ไปอยู่ที่ป่าไม้ ดงอาตา ที่บะหินผาสะแกงเลิบธรรม บทหนึ่งบะหินผาจะงอกงา มันจังล้าน อา จะหวนเจ้าจะได้ไปอยู่ที่น้ำ เจิบเจิมหินผา อภิลมาแตกต้องกัน ว่าได้ยินเสียงกูปี เรียก หาน้อง ขอ สามสิบสองคน มาตี โนจนาดน้อง จุงเล็บ มา นางมาละ กูปี ไว้ อยู่กับ พา หมดใจว่ากูปีบ่อะไร และบ่มีจิตใจ ใฝ่ห้อยใจ กูปี บ่ขาดก็ยังอยู่น้อย น้อย หนึ่ง เต้า ยา บัว โกเปพอเป็น ผัว จักอยู่กับไผ เลอได้กันว่าบ่ได้หันหน้า นางมาตีน้องหา ไทยกูปี จักเงียจะได้ ดี เจ้าก็เอาน้ำต้นกันตีมา หล่อเมียน้อยนอสายใจ น้ำเย็นสา ลูกนะ มาตีกำพา ก็ได้สติจืนตื่น ข มา วันนั้น แลนะ
ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจุตนจุองค์เจริญสุขเจริญธรรม จุ่งได้บังเกิดมีแก่ท่านพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้สดับรับฟัง ธรรมะ กันทางสถานีวิทยุใน คลื่น FM หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ MHz วิทยุ สถานีคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เสียง สาระธรรมของวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ตีนดอยสุเทพกุชุบรรพต สายธาราน้ำตกห้วยแก้วมา ปะมาพบกันครับพี่น้องท่านคนฟังทั้งหลาย โดยอาตมาภาพท่านพระครูปัญญาสังฆการ ตัวแทนคณะสงฆ์วัดศรีโสดาพระอารามหลวงตีนดอยสุเทพเจ้า และเป็นตัวแทนคณะของพระธรรมจาริกในโครงการทุกรูป ได้มาปะมาพบกับท่าน สาธุชนคนดีพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อค่ำยามเย็นวันนี้วัน พุธที่สามกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งได้ถวายเวลาจากอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ MHz วัดฝายหินเจ้าอารามธิปติวัดฝายหิน ก็ได้ถวายเวลาให้ กับวัดศรีโสดา ในภาคค่ำยามเย็นวันนี้ ในต้นรายการก็ขอฝากสุภาษิต คำสอน อันเป็นภูมิปัญญาของโบราณอาจารย์ ทั้งหลายที่ เป็นบรรพชนของเฮา ซึ่งเพื่อนได้ก้อนไกเอาเป็นธรรมะคำสอนเป็นสุภาษิต เอามาปั่นมาฝากเพื่อได้รักษา ในน้ำธรรมคำสอนเป๋นสุภาษิตโบราณล้านนาไทยหื้อกับปี้น้องต้านสาธุชนคนฟังตังหลาย ในวันนี้ก็เสนอในบทตี้ว่า ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น เป๋นสุภาษิตเอามาปั๋นมาฝากในต้นรายการวันนี้ ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น ความหมายนั้นก็คือก๋านปฏิบัติตนหื้อกลมกลืนกับบริบททางสังคมตี้เฮาได้อยู่ร่วมกั๋น สิ่งอันแวดล้อมแห่ห้อมอัตตา สัพพะนานาจ้างปาหวั่นเวิ้ง หื้อฮู้ตันก๋านอย่าหาญเกิดเกิ้ง ทิฏฐิควรเปิงป่อยละ อย่าฝืนอาชญาฝ่ากำราจะ มานะกระด้างเมามัว ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว แผ่นน้ำเปียงใด ดอกบัวเปียงอั้น สิ่งอันแวดล้อมแห่ห้อมอัตตา สัพพะนานาจ้างปาหวั่นเวิ้ง หื้อฮู้ตันก๋านอย่าหาญเกิดเกิ้ง ทิฏฐิควรเปิงป่อยละ อย่าฝืนอาชญาฝ่ากำราจะ มานะกระด้างเมามัว ก็อยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น สิ่งต่างๆรอบข้างบางครั้งนำพาหื้อชีวิตเอนเอียงเสียหลัก ขอหื้อฮู้ตันเหตุก๋ารณ์เอาไว้ พยายามละทิฏฐิมานะ อย่าขัดขวาง อย่าฝืนผู้มีอำนาจ ให้ทำตั๋วเหมือนดอกบัวหรือระดับน้ำเปียงใดดอกบัวก็จะอยู่ระดับนั้น สิ่งอันแวดล้อมแห่อ้อมอัตตา สัพพะนานาจ้างปาหวั่นเวิ้ง หื้อฮู้ตันก๋านอย่าหาญเกิดเกิ้ง ทิฏฐิควรเปิงป่อยละ อย่าฝืนอาชญาฝ่ากำราจะ มานะกระด้างเมามัว ก็อยู่ต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว แผ่นน้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น ปฏิบัติตนให้กลมกลืนกับบริบททางสังคมก็อยู่ตามน้ำทำไปตามตัว น้ำเพียงใด ดอกบัวเพียงอั้นเพื่อดำรงชีวิตและทำสิ่งต่างๆ ตามกำลังความสามารถฐานะสติปัญญาของตนเอง เหมือนดอกบัวที่เติบโตในน้ำระดับความสูงของดอกบัว จะขึ้นอยู่กับระดับน้ำที่มันเติบโตขึ้นมา อยู่ไป ตามน้ำทำไปตามตัว ก็ใช้ชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไปบ่รีบร้อนเกินไป และทำสิ่งต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์ น้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอั้นเปรียบ เทียบกับดอกบัวที่ก้านยาวสั้นตามระดับน้ำที่มันอยู่ก็หมายถึงการรู้จักประมาณตนบ่ทำตัวโอ้อวด หรือเด่นเกินคนอื่นนะสุภาษิตนี้ สุภาษิตล้านนาไทยนี้ก็สอนให้รู้จักใช้ชีวิต อย่างพอเพียงปรับตัวให้ กับสภาพแวดล้อมและทำทุกอย่างให้พอเหมาะกับตนเอง ไม่เกินเลยหรือน้อยเกินไปเอามาปั่นมาฝาก พี่น้องท่านสาธุชน คนฟังทั้งหลายใน เมื่อค่ำยามเย็นในวันนี้ใน สาระธรรมเสียงธรรม วัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่เอามาปั่นมาฝากพี่น้องท่านสาธุชน ตั้งหลาย ก็ ฟัง กีตาธรรม สักกรรมก่อนนอกก็มาอู้มาจ๋ากันในสาระอื่นๆที่จะเอามาปั่นมาฝากพี่น้องท่านคนฟังทั้งหลายเนาะ
ดอกบัวดอกหนึ่ง ตรึงใจ ไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมา